การเรียนในสาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยความน่าสนใจของมันคือว่าในปัจจุบันนี้มันยังไม่มีรัฐบาลโลกฉะนั้นแล้วเนี่ยโลกของเราก็อยู่ในภาวะที่เรียกว่าอนาธิปไตยนะคะคือไม่มีอำนาจกลางนะคะซึ่งแตกต่างจากภายในรัฐเนาะแต่ว่าในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยถึงแม้จะไม่มีอำนาจกลางแต่เราก็ไม่ได้อยู่ในความวุ่นวายตลอดเวลาหลายๆอย่างก็สามารถที่จะทำงานของมันไปได้นะคะซึ่งกิจกรรมข้ามชาติต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมีอะไรเข้ามากำกับดูแลนะคะซึ่งไอกระบวนการกำกับดูแลนี่แหละค่ะที่เราเรียกว่าโลกาภิบาลหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า global governance นะคะทีนี้ประเด็นที่นำมาเป็นกรณีศึกษาในงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยคือมาตรฐานการศึกษาซึ่งหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องภายในประเทศแต่จริงๆแล้วในปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีการเปรียบเทียบคุณภาพการศึกษาระหว่างประเทศเต็มไปหมดเลยนะคะสิ่งที่ฉันสนใจและเป็นกรณีศึกษาเฉพาะในงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยก็คือการจัดอันดับมหาวิทยาลัยระดับโลกนั่นเองนะคะทีนี้การศึกษาเนี่ยถ้าเทียบแล้วมันเป็นสินค้าประเภทที่เขาเรียกว่า credence นะคะเอ่อ product หรือว่าเป็นลักษณะที่แม้ว่าเราจะบริโภคไปแล้วเนี่ยหรือแม้ว่าเราเราจะเรียนหนังสือจบไปแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถบอกได้ด้วยความแน่ใจว่าไอการศึกษาที่เราได้รับเนี่ยมันดีกว่าคนอื่นหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่สามารถเรียนมหาวิทยาลัยห้ามหาวิทยาลัยหกมหาวิทยาลัยพร้อมกันได้เพื่อนำมาเปรียบเทียบถูกไหมคะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จึงเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าความอสมมาตรของข้อมูลก็คือเราไม่รู้จะเลือกยังไงอะเราไม่รู้ว่าเอ๊ะอันไหนมันดีหรืออันไหนมันไม่ดีการที่เขามีการจัด ranking มีการบอกเลยว่ามหาลัยนี้ดีที่สุดนะลองมาอะไรต่างๆเนี่ยมันจึงช่วยตรงนี้อย่างมากนะคะ งานวิจัยชิ้นนี้จะเป็นการพยายามที่จะอธิบายโลกาภิบาลในรูปแบบหนึ่งคือเป็นการตอบคำถามว่าเฮ้ยการที่กำกับดูแลกิจกรรมระหว่างประเทศเนี่ยนะคะในรูปแบบที่เอกชนขึ้นมาเป็นผู้นำเนี่ยนะคะมันมีลักษณะแตกต่างอย่างไรกับโลกาภิบาลในรูปแบบอื่นๆนะคะฉะนั้นในเชิงวิชาการเนี่ยคนที่สนใจโลกาภิบาลก็คิดว่าจะได้ประโยชน์จากงานวิจัยชิ้นนี้ไม่มากก็น้อยนะคะแต่ในส่วนที่เป็นกรณีศึกษาการจัดอันดับมหาวิทยาลัยระดับโลกเนี่ยดิฉันคิดว่าทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นทุกคนที่ทำงานในมหาวิทยาลัยที่จะต้องตอบสนองนโยบายเพื่อไต่อันดับมหาวิทยาลัยมากขึ้นเรื่อยๆทุกคนได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ทั้งหมดนะคะก็จะทำให้มีความเข้าใจมากขึ้นนะคะว่าอะไรเป็นอะไรนะคะแล้วก็รวมถึงคนที่ใช้ ranking นะคะไม่ว่าจะเป็นนิสิตนักศึกษานะคะและไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองนะคะก็จะมีความเข้าใจถึงกลไกการจัดอันดับมหาวิทยาลัยระดับโลกมากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ จริงๆแล้วงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยไม่ได้มีจุดประสงค์ในการมาวิจารณ์อะไรเกี่ยวกับการจัดอันดับมหาวิทยาลัยเลยนะคะจริงๆเราอยากจะคลี่ให้เห็นว่ากระบวนการหรือว่าอำนาจที่เกิดขึ้นนะคะในกระบวนการจัดอันดับมหาวิทยาลัยทำไมองค์กรอย่าง คิว เอส Ranking ทำไม ที เอช อี ถึงสามารถที่จะมามีบทบาทในการจะเรียกว่ากำหนดนโยบายนะกำหนดแนวทางในการพัฒนาของมหาวิทยาลัยทั่วโลกได้อันนี้คือความตั้งใจแต่ว่ามันก็ช่วยไม่ได้ที่เวลาศึกษาไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดข้อคิดเห็นเพิ่มเติมอะไรต่างๆนะคะ อ่าอย่างตัวอย่างเนี่ยตอนตัวเองพยายามจะหาคำตอบว่าเฮ้ยในโลกนี้มันมีมหาวิทยาลัยกี่แห่งอย่างเงี้ยโอ้มันมี สามหมื่น กว่าแห่งเนาะโอ้ฉะนั้น สามหมื่น กว่าแห่งเนี่ยมหาวิทยาลัยทั่วโลกเนี่ยนะคะการจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยย่อมมีเหตุผลแล้วก็จุดประสงค์ที่แตกต่างกันแต่ทุกวันนี้เรากำลังใช้มาตรฐานเดียวกันในการวัดคุณภาพของมหาวิทยาลัยทั้งหมดเนี่ยนะคะอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะจะเรียกว่ายุติธรรมเหรอหรือว่ามันจะตอบโจทย์หรือเปล่าและการจัด ranking การที่ ranking มหาวิทยาลัยสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยต้องยอมรับว่าบางครั้งมันก็เกิดการเกมได้เกมในที่นี้หมายถึงอะไรเกิดการที่แบบไปซื้อตัวนักวิชาการเข้ามาแล้วก็เพื่อทำให้มี publication เยอะๆนะคะแล้วก็ไต่อันดับสูงๆในเวลารวดเร็วเนี่ยหลายประเทศหรือหลายมหาวิทยาลัยก็มีการทำแบบนี้นะคะซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าการันตีถึง คุณภาพของมหาวิทยาลัยแค่ไหน